สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเสี่ยงหลอสุนะครับวันนี้เราจะมาต่อสงคราม รัสเซียกับยูเครนนะครับอันนี้ก็ต่อเป็นครั้งที่2นะครับจริงๆสงคราม รัสเซียกับยูเครนเนี่ยครับมันมีเรื่องเล่าเรื่องคุยเยอะนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ผลิตข่าวนะครับ แค่ไปค้นย้ายมาจากที่อื่นนะครับไปดูแล้วค้นย้ายมานะครับก็มาเล่าต่อนะครับ อาจจะเล่าไม่ค่อยดีนะครับก็พยายามที่จะ เล่าให้มันคล่องหน่อยนะครับครับวันนี้ก็คือถ้า รับตั้งแต่ วันแรกนะครับทั้งวันนี้สงครามยูเครนกับรัสเซียก็เข้าสู่วันที่26แล้วครับครับอีกปั๊บหนึ่งนะทั้งเที่ยงมันก็เข้าสู่วันที่27แล้วนะครับครับสงครามถึง ทำมาตั้งเกือบเดือนใช่ไหมครับมันก็ต้องมีคนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตมีคนใน รับความเสียหายนะครับครับก็คือระหว่างที่สงครามนี้รัสเซียก็ได้โชว์ อาวุธที่น่ากลัวออกมา2อย่างนะครับ อันแรกก็คือที่เราเรียกว่า เครื่องบิน วันโลกวิราชนะครับหรือว่าเครื่องบินวันสิ้นโลกนะครับ รัสเซียที่บินออกมาบ่อยๆนะครับเครื่องบินนี้ข้างบนก็จะบรรทุกอะไรครับอาวุธนิวเคลียร์นะครับ แล้ววันที่18นะครับรัสเซียก็ได้ใช้อาวุธที่ทันสมัยที่สุดในโลกก็คือ อาวุธเหนือเสียงนะครับเอาไปโจมตียูเครนนะครับวันที่18โจมตีไปครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้รัสเซียใช้อีกแล้วนะครับอาวุธนี้ ครับอาวุธเหนือเสียงนะครับครับ อาวุธที่ทันสมัยนี้ครับป้องกันไม่ได้จับไม่ได้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับรู้แต่ว่าระเบิดมันเร็วมากๆนะครับ มีอาวุธนี้ได้ยินว่ามีหลายประเทศผลิตนะครับ ส่วนจีน อเมริกาก็กำลังทดลองอยู่นะครับส่วนที่มาใช้ในสงครามจริงๆนี้น่าจะมีรัสเซียครั้งนี้แหละครับเมื่อสงครามเกิดขึ้นนะครับรัสเซียนี้โจมตีเข้ายูเครนนะครับ ตอนนี้นายกของยูเครนก็ เดินสายแถวยุโรปนะครับ ไปขอความช่วยเหลือนะครับไปขอความช่วยเหลือนะครับแน่นอนฝั่งที่ตะวันตกนะครับหรือเฉพาะ อเมริกานะครับก็เลยตอบสนองอย่างดีนะครับ ช่วยเหลืออะไรครับช่วยเหลืออาวุธนะครับ เช่นอาวุธป้องกันน่าน ท้องฟ้าก็คืออาวุธป้องกัน ยานอากาศนะครับยานอากาศแล้วก็ยังมีอาวุธโจมตีรถถังนะครับยังมีปืนยาวนะครับปืนยาวกระสุนนะครับแล้วก็ปืนกลด้วยนะครับช่วยเหลือไปเยอะนะครับนอกจากอเมริกาแล้ว เยอรมนีก็ช่วยไปเยอะนะครับก็เหมือนกันนะครับจะมีอาวุธป้องกันน่านฟ้าแล้วก็อาวุธ เขาเรียกอะไรนะจรวดโจมตีรถถังนะครับแล้วรู้สึกยังมีเรื่องตลกนะครับก็คือโปแลนด์นะครับโปแลนด์ก็เลยช่วย ว่าจะบริจาคเครื่องบินให้ ยูเครนนะครับแต่ไม่ได้ให้ตัวเองส่งไปนะครับโปแลนด์ไม่ได้ส่งไปเองโปแลนด์ก็ขับเครื่องบินไปจอดไว้ที่ สนามบินของ อเมริกาที่ประจำอยู่ที่เยอรมนีนะครับก็คืออยากให้อเมริกาเอาไปมอบให้ยูเครนนะครับแต่อเมริกาก็ไม่กล้าไปมอบนะครับมีเครื่องบินอยู่23ลำมั้งนะครับจอดอยู่ที่สนามบิน กองทัพทหารอเมริกาประจำ เยอรมนีนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องตลกนะครับอเมริกาไม่กล้านะครับไปมอบเครื่องบินนี้นะครับครับเมื่อหลายทั่วโลกนี้ก็มีหลายประเทศนะครับนอกจากนั้นยุโรปก็มีหลายประเทศนะครับได้ช่วยเหลือ เสื้อกรอบบ้างเสื้อพรางตัวบ้างนะครับ แล้วก็หมวกกันกระสุนบ้างอะไรบ้างนะครับช่วยเหลือยูเครนเยอะนะครับ ครับจีนก็มีการช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือนะครับภาษาจีนเรียกว่าเหยียนจู้นะครับ แต่จีนที่เหยียนจู้นี้จีนไปช่วยครั้งนี้แบ่งเป็น3ครั้งนะครับ ครั้งที่1ก็คือวันที่11นะครับรัฐบาลจีนได้ผ่านสภากาชาดของจีนนะครับ ขนย้ายสิ่งของนะครับไปช่วยยูเครนนะครับวันครั้งที่2นะครับก็คือวันที่12เหมือนกันครับวันที่12เดือนมีนาคมเหมือนกันนะครับก็ไปช่วยนะครับสองครั้งนี้ที่ไปช่วยในส่วนมากจะเป็นอะไรผ้าห่มนะครับผ้าห่มนะครับภาษาจีนเรียกว่าเหมียนเป้นะครับเหมียนเป้เหมียนเป้ว่า เป็นผ้าฝ้ายนะครับอาจจะอุ่นหน่อยครับใช้เหมียนเป้นะครับแล้วก็เสื้อผ้านะครับนอกจากมันจะมีอะไรครับถุงนอน นะครับเพราะว่าแถวยุโรปยังหนาวใช่ไหมครับถุงนอนต่อไปก็จะมีอะไรครับ ไอแผ่นกันชื้นนะครับแล้วก็อาจจะมีอาหารบ้างนะครับก็คือวันที่11กับ12เดือนมีนาคมที่ช่วยไปสิ่งของ ของใช้ชาวบ้านเป็นหลักนะครับ เสร็จแล้ววันที่17นะครับสภากาชาดของจีนก็เลยน่าลงทุนอีกรอบหนึ่งนะครับก็เลย ส่ง ของไปช่วยจากปักกิ่งครึ่งๆแล้วไปช่วย ครั้งนี้วันที่17นี้ที่สภากาชาดของจีนได้เตรียมไปนี้จะมี นมผงแล้วก็ผ้าห่มเป็นหลักนะครับครั้งนี้เน้นไปช่วยเด็กๆที่ได้รับผลกระทบจาก สงครามครั้งนี้นะครับครับเมื่อผ่านมาวันที่19นะครับ ไอ้ รองนายกรัฐมนตรีของยูเครนนะครับพูดตัวสื่อมวลชนว่า จีน ไม่เหมาะ ที่จะเป็นมหาอำนาจเลยนะครับ อ่ะครับเมื่อไรเป็นอย่างนี้เราก็เอ๊ะทำไมเขาพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่า รองนายกรัฐมนตรีของ ยูเครนคนนี้ไม่พอใจนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน ไปตำหนิอเมริกาบอกว่าอเมริกานะครับ ส่งสนับสนุนอาวุธนะครับสนับสนุนอาวุธให้ยูเครน ทำให้ชีวิตของมนุษย์เสียตายเยอะทำให้คนต้องตายเยอะไปตำหนิอย่างนี้ เมื่อตำหนิอย่างนี้แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีของยูเครนก็ไม่พอใจ ก็เลยพูดเลยว่าจีนไม่เหมาะ สมเป็นมหาอำนาจนะครับต่อมาท่านก็ยังพูดต่อว่า ตอนนี้เรานี่ครับไม่ได้ต้องการผ้าห่ม ไม่ได้ต้องการผ้าห่มไม่ได้ต้องการถุงนอน และก็ไม่ได้ต้องการอะไรครับอาหารการกินเราต้องการอาวุธ เพื่อที่จะไปปกป้องแผ่นดินของเราเองนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราเป็นคนจีนคนหนึ่งเมื่อฟังมาแล้ว แสดงว่าคนจีนนี่ผิดอีกแล้วนะครับเขาต้องการอาวุธเราไปให้ผ้าห่มนะครับ มันก็ผิดแน่นอนนะครับใช่ไหมครับครับอันนี้ก็ ครับอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าเราพูดเป็นภาษาจีนนะครับรายงานเป็นภาษาจีนนะครับอ่านข่าวเป็นภาษาจีนครับก็จะมีคำศัพท์อยู่ที่ในข่าวหรือเรื่องที่เราพูดถึงข้างในนี้นะครับครับตัวแรกก็คือที่ของที่จีนไปช่วยเหลืออะไรนะยูเครนนะครับตัวแรกก็คืออะไร睡袋是为睡的爱袋睡袋นะครับ睡นอนนะครับ袋袋ก็สอบนะครับ睡袋睡袋ไปตรงๆก็คือถุงนอนนะครับ睡袋ครับตัวที่สองฝังเฉาเตี้ยนนะครับอันนี้ฝังเฉาเตี้ยนเขียนอยู่ข้างล่างนะครับฝัง ฟออังฝัง 吃凹潮的一安电防潮防潮อันนี้防潮防潮คือกันชื้นนะครับ防潮กันชื้นนะครับ防潮垫防潮垫ก็คือกันชื้นนะครับเพียงกันชื้น防潮垫ต่อไปเหมียนเป้เหมียนเป้นะครับ被纸ปกติก็เราจะเรียกว่า被子นะครับ被子ถ้าคนจีน被子อันนี้ครับปอเอยเป้被子นะครับ被子ก็จะหมายถึงผ้าห่มนะครับผ้าห่มเราจะไม่บอกว่าเป็นทำด้วยอะไรนะครับถ้าเหมียนเป้ตัวนี้โมเยนเหมียนนะครับทำไมต้องใช้เหมียนเป้ก็งงอยู่นะครับโปเอยเป้ เหมียนเป้ เหมียนก็คือแปลว่าฝ้ายนะครับเหมียนเป้ก็คือผ้าห่มที่ทำกับนุ่นฝ้ายเอานุ่นเอาฝ้ายเอานุ่นมาทำเหมียนเป้ก็จะอุ่นนะครับถ้าใช้เหมียนเป้อุ่นจะหนานะครับเหมียนเป้ก็คือเอาผ้าห่มนะครับผ้าห่มเป้จืก็แปลว่าผ้าห่มเหมือนกันนะครับเหมียนเป้นี้ก็เข้าใจโอ้ผ้าห่มนั้นทำมาจากนุ่นทำมาจากฝ้ายนะครับถ้าเป้จืก็คือผ้าห่มไม่รู้ทำจากอะไรนะครับโอเคตัวที่สี่ก็คือยีวู ยี วู ต่อตัวดีอันนี้เสียงหนึ่งนะครับยีวู ยีวูนะครับยีวูยีวูหมายถึงเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าก็คือไอ้ครั้งที่หนึ่งที่สองที่จีนไปช่วยยูเครนนั้นอาจจะมีอะไรบ้างครับมี睡袋防潮垫棉被แล้วก็衣物นะครับอันนี้คือครั้งที่หนึ่งที่สองที่จีนช่วยรัสเซียช่วยยูเครนนะครับครั้งที่หนึ่งที่สองของที่ไปช่วยยูเครนนั้น ครับต่อไปตัวที่ห้า奶粉นะครับ奶粉奶粉奶粉奶ตัวนี้奶เนอไอ 奶 for n 粉นะครับ奶粉奶粉ไหนไหนที่เราเคยเจอมานิ้วไหนนะครับนิ้วไหนนมวัวใช่ไหมครับนิ้วไหนนมวัวแต่นี่ไหน粉粉แปลว่า โอเคเนยยูหนิวทุกทีแล้วเหนียวหน่อย เนยยูหนิวเหนียวไหน 奶粉粉แปลว่าแป้งนะครับผงถ้า奶粉ก็จะแปลว่า นมผงนมผงนะครับโอเคตัวที่6นะครับ武器ครับ 武器武器นะครับ武器นี่จะเป็นอาวุธนะครับ提供武器สนับสนุนอาวุธนะครับ第七副总理副副总理เลอีหลี่副总理副แปลว่ารองนะครับรอง副总理总理นายกรัฐมนตรีนะครับ副总理ก็คือรองนายกรัฐมนตรีนะครับ副总理รองนะครับถ้า总理巴育总理ก็คือ นายกท่านนายกประยุทธ์นะครับอาวุธอาวุธนะครับเราต้องมีอีกตัวหนึ่งนะครับลืมอันนี้จะเป็นน่านหมิงนะครับ เพราะว่าสงครามเกิดขึ้นต้องมีอะไรครับ ผู้อพยพนะครับผู้หนีภัยนะครับผู้หนีภัยผู้อพยพเขาเรียกว่าน่านหมิงก็คือหนีภัยนะครับน่านหมิงก็คืออะไรตกยากนำปากตัวนี้ออกเป็นเสียงสี่นะครับเนออาน เนออาน น่านนะครับเพราะว่าตัวนี้ตามที่เราเรียนมาที่เจอมาจะออกเป็นเสียงสองใช่ไหมครับเนออานหนานแต่ข้างในนี้เราออกเป็นเสียงสี่นะครับน่านหมิง น่านหมิงก็คืออะไรครับ ผู้เลยผู้หนีภัยผู้อพยพนะครับน่านหมิง โล่น่านอีกตัวหนึ่งโล่น่านนะครับก็คืออะไรตกยากน้ำป่าโล่น่าน ตัวนี้ก็คือที่เราผ่านมาที่เจอที่คุ้นหูคุ้นตาก็มีแต่คำว่าหนานใช่ไหม汉语很难ภาษาจีนยากมากนะครับ哎呀这是太难了เรื่องนี้มันยากมากนะครับโอเคครับทั้งหมดจะมีอยู่8ตัวที่ง่ายๆนะครับเพื่อมาทำความเข้าใจนะครับครับขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมครับ